บอกว่าเจ้าเงาะทุกวันนี้เปลี่ยนไป ไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้อรองเท้ามา ไม่ทำอะไรแต่งตัวทั้งวัน ไอ้เราก็ไม่ค่อยมีเวลาไปดู วันนี้ว่างๆไปดูมันหน่อย ก็เหมือนกับที่ชาวบ้านเขาพูดนั่นแหละครับ จริงอย่างที่เขาพูด วันๆมันไม่ทำอะไรเลยครับ มีแต่แต่งตัว เดินไปเดินมากับหมามัน งานการไม่ทำ ไปหาซื้อนู่นซื้อนี่มา มาแต่งตัว สั่งชุดมา แล้วถอดชุดนั้นใส่ชุดนี้ทั้งวันไม่ทำอะไร บอกให้ไปทำงานมันบอกว่ามันแดดร้อน อืม แต่แต่งตัวแต่งได้ รองเท้าใส่คู่นั้นใส่คู่นี้เปลี่ยน เสื้อใส่ตัวนั้นใส่ตัวนี้ทั้งวัน เดินไปเดินมาแล้วก็มาส่องกระจกทั้งวัน เหมือนกับชาวบ้านเขาพูดว่าไอ้เงาะเปลี่ยนไปจริงๆ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรกับมัน ก็ได้แต่เตือนมันบอกว่ามันอย่าไปหลงมาก อย่าไปนี่มาก ผู้หญิงเขาชอบเราหรือเปล่า หรือยังไง หรือเราไปชอบเขาฝ่ายเดียว มันก็ไม่พูดอะไร เราจะด่าจะว่าจะตักเตือนอะไรมัน มันก็ไม่เถียงสักคำ ยิ่งทำให้ผมปวดหัวเข้าไปใหญ่ ก็ดูอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ แต่งตัวใส่ชุดนั้นชุดนี้เดินวนไปวนมากับไอ้เจ้าดำของมันเลี้ยงไว้ แต่ไม่รู้ตัวหนึ่งไปไหน สงสัยมันรำคาญเจ้าของมัน ผมมาผมก็เห็นแต่เจ้าดำ ผมก็นั่งอยู่นั่งตั้งนานมันก็มองดูผมอยู่นะ แต่ไม่ไม่ได้ทักไม่อะไร เหมือนไอ้ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่พูดไม่จา โอ้ผมก็งงกับมันเหมือนกันแหละ ถามอะไรบอกว่า กินอะไรด้วยนะ มันส่ายหัวอย่างเดียว นี่แหละเนาะเขาเรียกว่าความรัก เจ้าเงาะเปลี่ยนไปจริงๆ ไอ้เราก็เป็นห่วงมัน กลัวใคร กลัวไอ้ผู้หญิงจะมาหลอกจะมาอะไรมัน มันยิ่งเป็นคนซื่อๆ ดูท่าทางมันซื่อๆ ออกจะโง่ๆนิดๆ ยิ่งไม่พูดไม่จาแบบนี้ทำให้ผมเป็นห่วงมันมาก ผมก็ไม่รู้จะบอกจะเตือนมันยังไงก็ได้แต่ดูอยู่ห่างๆแบบนี้